CAN_STICKER ครับ วันนี้เข้ามาอีกแล้วครับกับ Harley Davidson Road Glide คันนี้ยังไม่เคยมี pattern ลูกค้าไม่ได้ทำเต็มคัน จะทำลายกระเป๋าหลังเป็นแพ็คเล็กนะครับ ให้เหมือนลายข้าง เราก็จะทำชิ้นตรงกลางกับชิ้นด้านข้าง สามชิ้นซ้ายขวากลางแค่นี้เดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะเทียบสีแล้วเหมือนกับสติกเกอร์เดิมไหมมาครับ หลังจากเรา test pattern เสร็จแล้ว เทียบสีแล้วก็มาปริ้นออกมาเป็นแผ่นได้เลย นี่จะเป็นแบบนี้ ส่วนกระเป๋าด้านนี้ อันนี้ส่วนถัง แล้วก็มีกันรอยโชคด้วยอีกจุดหนึ่ง
ปลอมมีแต่ตังค์